Yeah, let's go.
สวัสดีค่ะ
แต้วค่ะ
เบียร์ค่ะ มาพบกับเราเช่นเคยนะคะ
ค่ะ พวกเราสองคนนะคะ เป็นที่ปรึกษาการขายนะคะมิตซูบิชิเอเบิลปทุมธานีค่ะ คุณลูกค้า
ค่ะ วันนี้พวกเราสองคนนะคะ ก็มีแคมเปญดีๆ มานำเสนอให้กับลูกค้านะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ เอารถมิราจวันนี้นะคะ ใช้เงินเพียงเท่าไหร่คะพี่แต้ว
9,000 บาทค่ะ คุณลูกค้าค่ะแค่ออกรถ
ใช่ค่ะ
9,000 บาทยังไม่พอนะคะ เรามีอะไรแถมให้คุณลูกค้าบ้างคะน้องเบียร์
ค่ะ ก็จะเป็นชุดแต่งนะคะ หรือว่าสเกิร์ตรอบคันนั่นเอง
ค่ะ แค่นั้นยังไม่พอค่ะ คุณลูกค้าเรายังมีนะคะล้อแม็กขอบ 15 แต่งซิ่งให้คุณลูกค้าด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ลายน็อตนี่สามารถเลือกสีได้ไหมคะพี่แต้ว
เลือกได้ค่ะ ถ้าคุณลูกค้าไม่ถูกใจสีนี้นะคะ
ค่ะ
เลือกได้ตามที่ลูกค้าถูกใจเลยใช่ค่ะ
โอ้โหสุดยอดไปเลยค่ะพี่แต้วค่ะ ต่อมานะคะ ไปดูด้านหลังกันบ้างดีกว่านะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสเกิร์ตด้านหลังนะคะ สวยๆไปเลย ค่ะ ยังไม่พอนะคะ มาพร้อมค่ะ กล้องมองภาพด้านหลังนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ แคมเปญดีๆอย่างนี้นะคะ สามารถทักมาคุยกับเราก่อนได้นะคะ หรือสงสัยเรื่องการจัดไฟแนนซ์ใช่ไหมคะค่ะพี่แต้วเรื่องการจัดไฟแนนซ์ลูกค้าบางคนอาจจะสงสัยว่าอาชีพอะไรสามารถจัดในแคมเปญนี้ได้บ้างนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะวันนี้เราก็มีมาแก้ไขข้อสงสัยกับลูกค้านะคะ
ใช่ค่ะ
การจัดไฟแนนซ์ของแคมเปญนี้นะคะ สามารถจัดได้ทุก อาชีพเลยใช่ค่ะ
อาชีพเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ไม่ว่าคุณลูกค้าจะทำอาชีพอะไรนะคะ
ใช่ค่ะ
ลองทักมาปรึกษาเรานะคะ ได้ค่ะคุณลูกค้ายินดีให้คำปรึกษานะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ ส่วนเรื่องคุณลูกค้าอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะน้องอยู่ปทุมธานี แต่พี่เนี่ยอยู่พัทลุงอย่างเงี้ย
ลงใต้ไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ลงใต้อย่างเงี้ยพี่จะซื้อรถกับน้องได้ไหมคะน้องเบียร์
ใช่ ซื้อได้แน่นอนค่ะของทางเรานะคะ
ค่ะ
ก็มีการบริการจัดไฟแนนซ์ให้ฟรีถึงหน้าบ้านเลยค่ะ เรื่องเอกสารอะไรเงี้ย ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ส่วนการส่งมอบรถนะคะ
ใช่ค่ะ
คุณลูกค้าไม่ว่าคุณลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนภาคไหนนะคะ เรายินดีส่งมอบรถให้คุณลูกค้าถึงหน้าบ้านค่ะ
ใช่ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ฝากแคมเปญของเราไว้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
เราก็จะมาแนะนำแคมเปญดีๆนะคะ แบบนี้นะคะ เรื่อยๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ถ้าคุณลูกค้าสนใจติดตามเราได้ที่ไหนคะ
เพจนะคะมิซูโปรคุ้มค่ะ หรือ
มิตซูบิชิบายธัญญาค่ะ
ใช่ค่ะ
หรือว่าจะเป็นมิตซูบิชิเอเบิลปทุมธานีก็ได้ค่ะ คุณลูกค้า
ใช่ค่ะ
ค่ะ หรือว่าถ้าเกิดคุณลูกค้าอยู่แถวละแวกปทุมรังสิตหรือปริมณฑลเข้ามาหาเราได้ที่โชว์รูมก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะเราประจำอยู่ที่โชว์รูมทุกวันเลย
คุณลูกค้า ใช่ค่ะ ทางเรามีบริการทดลองขับด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
คุณลูกค้า
ใช่ค่ะ
ค่ะ
หรือโทรมาเบอร์ด้านล่างได้เลยใช่ไหมคะพี่แต้วค่ะ
ใช่ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราสองคนลาไปก่อนค่ะ คุณลูกค้า พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี